สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมยืนอยู่บริเวณท่าเรือเกียกกาย ซึ่งก็เป็นท่าเรือชั่วคราว ก็จะมาอัปเดต สะพานเกียกกาย ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณแยกเกียกกาย ซึ่งอยู่ในการก่อสร้างในช่วงที่สอง ผู้รับจ้างก็คือ บริษัทอิตาเลียนไทย ดีเวล็อปเมนต์ จำกัด ฝั่งที่ผมยืนอยู่นะครับ เป็นบริเวณท่าเรือเกียกกาย ด้านข้างวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ก็เป็นฝั่งพระนคร และฝั่งตรงข้าม เป็นงานก่อสร้างเสาตอหม้อสะพาน ในฝั่งกรุงเทพธนบุรี ย่านบางอ้อ ถนนจรัญสนิทวงศ์ หล่อเสาเข็มนะครับ ทำฐานรากเสาตอหม้อสะพานฝั่งธนบุรี โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณเกียกกายในช่วงที่สอง เป็นการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา รวมทางขึ้นลง ขนาดทางนะครับ หกช่องจราจร มีระยะทางยาว สามร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด เมตร เริ่มสัญญาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะไปถึงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาการก่อสร้าง เก้าร้อย วัน วงเงินก่อสร้าง เก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเศษ ปัจจุบันก็มีการก่อสร้างท่าเรือเกียกกายชั่วคราว โดยสะพานก็จะสร้างคล่อมท่าเรือเกียกกาย เริ่มจากถนนทหาร ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปลงฝั่งธนบุรี การก่อสร้างสะพานเกียกกาย เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจร ในฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนคร โดยมีการปรับแบบใหม่ โดยให้แนวสะพานด้านฝั่งธนบุรีไปชิดกับวัดฉัตรแก้วจงกลมณี และด้านฝั่งรัฐสภาแห่งใหม่ ไปใช้พื้นที่ของวัดแก้วฟ้าจุฬามณี เจ็ด เมตร ทำให้เปิดมุมมองของรัฐสภามากขึ้น โดยไม่ใช้พื้นที่ของรัฐสภา ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาอยู่ในวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ตัวสะพานเกียกกายนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลาง ระหว่างรัฐสภาแห่งใหม่ กับวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ถ้าเราเดินไปจากแยกเกียกกาย เข้าถนนทหารมุ่งหน้าไปทางริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ รัฐสภาก็อยู่ด้านซ้าย วัดแก้วฟ้าจุฬามณีก็จะอยู่ด้านขวา ก็มีประชาชนบางส่วนนะครับไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างสะพานบริเวณใกล้รัฐสภาแห่งใหม่เพราะกังวลว่าจะไปบดบังทัศนียภาพของรัฐสภา ล่าสุดนะครับในด้านฝั่งธนบุรีก็ได้หล่อเสาวางคานสะพานบนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเสร็จแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างเสาเข็มฐานราก ในแม่น้ำเจ้าพระยา สำหรับทางเข้าท่าเรือเกียกกาย ก็ได้ทำทางเดินเข้าท่าเรือชั่วคราว โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกาย โดยแผนการก่อสร้างเดิมนะครับก็แบ่งเป็นห้าช่วง ช่วงที่หนึ่ง ฝั่งธนบุรี เริ่มจากถนนสายใต้ผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์ถึงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงที่สองสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถึงถนนทหาร ช่วงที่สาม จากถนนทหารถึงแยกสะพานแดง ช่วงที่สี่ จากแยกสะพานแดงถึงถนนกำแพงเพชร และช่วงที่ห้าจากถนนกำแพงเพชรถึงถนนพหลโยธินสิ้นสุดสถานี บี ที เอส หมอชิด งานก่อสร้างนะครับก็จะมีการก่อสร้างพร้อมกันทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตามแผนจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ผมดูแล้วนะครับก็คงต้องเลื่อนระยะเวลาการก่อสร้างออกไป ตอนนี้ผมข้ามมาฝั่งธนบุรีนะครับ ก็เป็นฝั่งทางด้านถนนจรัญสนิทวงศ์ โครงการก่อสร้างสะพานบริเวณแยกเกียกกายก็เป็นสะพานที่ยกระดับสูงและยาวมากแต่ก็เกิดปัญหาประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณถนนกำแพงเพชรห้า ได้ออกมารวมตัวนะครับคัดค้านการเวนคืนที่ดิน โดยมองว่าสะพานไม่จำเป็นที่จะต้องทำยาวขนาดนั้นนะครับ จึงได้ข้อสรุปจากกรุงเทพมหานคร โดยจะมีการสร้างสะพานแค่ช่วงที่หนึ่งและสาม ในช่วงฝั่งธนบุรีไปถึงฝั่งพระนคร โดยผ่านถนนทหารไปสิ้นสุดตรงแยกสะพานแดง โดยยุติแผนการก่อสร้างในช่วงที่สี่และห้าเนื่องจากไม่มีความจำเป็น ก็มองเห็นรัฐสภาได้ชัดเจนนะครับ และวัดที่เห็นก็เป็นวัดแก้วฟ้าจุฬามณี การก่อสร้างของสะพานก็จะอยู่ในแนวถนนทหาร งานก่อสร้างก็อยู่บริเวณด้านข้างของวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ก็เป็นงานทำฐานรากเสาตอม่อ ในฝั่งเกียรติกาย ช่วงนี้งานก่อสร้างก็จะเป็นไปอย่างช้านะครับ ตรงนี้เป็นช่วงสำคัญเลยนะ เป็นงานฐานรากนะครับ วางเสาตอหม้อในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ งานก่อสร้างก็จะล่าช้าหน่อยตรงนี้ แต่ว่าถ้าขึ้นฐานมาแล้วก็จะเร็ว โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียรติกาย ตามแผนก็จะเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนที่ผมมองดูแล้วทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งเกียรติกาย ฝั่งพระนคร แล้วก็ฝั่งทางถนนจรัญ บริเวณแถวย่านบางอ้อ ดูแล้ว คงไม่น่าจะเสร็จนะครับ ในปลายปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คงมีการขยับขยายกันต่อไป ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สะพานเกียรติกายนะ หรือว่าสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียรติกายนะครับ มาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ